5 4 3 2เลยเลยยังไงลูกเลยมอบมอบมอบแล้วมอบมอบ มอบมอบมอบแล้วมอบมอบ เลยสู่เลย
หนูน้อยอ่ะแม่ปีนี้เขามงสวยกับหนูอ่ะ
ขอโทษปีที่แล้วแม่เต็มตัวไม่ทัน
ไม่เป็นไรสู้ๆนะคะสู้ๆพรุ่งนี้ตื่นเช้ากันรีบกลับไปนอน
รีบตื่นนะจะเป็น T-Pop นะ T-Pop ตื่นสายไม่ได้นะลูก
ไอ้บุ๋ม
จ้า
ต้องทำเลยนะต้องทำถึงนะ
จ้าไปอยู่นั่นได้ไง เชียร์จ๊าบดังลั่นเลยอ่ะตะโกนเชียร์จ๊าบเมื่อกี้
แพ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจ้า
ตะโกนเชียร์จ๊าบอย่างลั่นเลย เพื่อนจ๊าบ ไลน์นะเนี่ยไลน์เนี่ยไลน์ลุงลัง ไลน์ลุงลัง ดูมันดูมัน
ด้วยนะคะ
อ่ะสองคนนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตคู่กัน
ของแท้
ยังไงกันข้าวพร้อมหรือยังลูก
อย่างเท่
ไม่เห็นเขาแอบไปซ้อมแล้วเต้นดีมาก
ดีไหม พร้อม T-Pop ไหมลูก
พร้อม
แม่มา
ได้เลยอ่ะ
เออนะทำถึงนะ
ต้อง T-Pop แบบสุดจัดเต็มนะพวกเนี้ย
ทำไมถึงได้ขึ้นวะ ทำแคมเปญได้เหรอ แคมเปญเท่าไหร่
800,000ปะ
ทุ่ง800,000เหรออ๋อ1.2 ล้านก็ทำได้800,000ก็ทำได้เหรอ350,000ก็ทำได้แสนก็ทำได้เหรอโห
แบ่งแม่ด้อมมา
อะไรแดง
เจ้ารวยสุด
ซื้อของหนูบ้างนะคะ
โอเคลูก
ช่วงนี้800,000ไม่ค่อยแตกเลยอ่ะ
ตอนซ้อมคอนเสิร์ตบอกเลยว่าใครไม่ได้ไปพลาด
เห็นแล้วน่าจะรู้ว่า สุดๆ แม่ เอ้า ไอ้จ๊าบ ไอ้จ๊าบ แล้วหนูทำไมไม่ได้ไปยืนไปแล้ว
บูมกลับแล้วเหรอโอ้โหใช้ชุมพรมอบชุมพรซะหน่อยส่งชุมพรเลยไม่ได้มอบชุมพรเลยอ่ะ
ใครอ่ะ เอมม่า
รอก่อน
เดี๋ยวเจอกัน ตอนเช้ากลับบ้าน ไปไลฟ์อยากไปร้านไหนนะ
กำลัง
ค่ะ
เอาไปนู้นต่อ sorry ทุกคน
ซื้อบัตรแล้วนะ วันที่สองวันที่สอง ค่ะโอเคหนึ่งสอง
นอนก่อนอะไรอ่ะเพิ่งนอนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
ขอใกล้ๆนะคะหนึ่งสอง
ลูกสวยขนาดนี้นอนได้ไง
ขอบคุณจ้า
แก๊งลูกชายแม่นาสวยทุกคน <laughs> ถูกต้อง ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ลูกเราเฟมัสมากเห็นเปล่า รวมหมอรวมหมอ
วันนี้สวยปะ
สวยมาก
ใช่
เขาบอกว่าไก่แดง
หรอไปตรงไหนได้อ่ะ ไปฝั่งนู้นไหม ให้จริงให้จริงแต่ว่าทำได้หรือเปล่าก่อน คุยแล้วใช่ไหม
ก็โอเคแล้วนะตรงนี้แสงสวยอยู่
ไหนได้บ้างนะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่มืดหรอก
ไม่มืดค่ะ สวยอยู่ แต่น้องอย่าชิดริมดิน้องออกมานิดนึง น้องขยับออกมานิดนึงไฟมันจะลง โอเคได้แล้ว
อ๋อตอนนี้สว่างแล้วใช่ไหม มีใครไปบ้าง
ไปมา
เริ่ม4 โมงเย็น ใช่ไหม ไปเจอกันนะ
ได้เลย เดี๋ยวกบไปให้
เอ็กไหนคะ
ไม่หลับ
มาเป็นแฟนกันเถอะ ไม่อยากไปเจ้าชู้ดิแฟนไม่เอา
พูดแทงใจดำเพชร
พรุ่งนี้จะเจอกันใช่ไหมเราจะเจอกันไหม
บอ มาเจอ
ใช่ไหม
อยากให้เกียรติ
เอ็มมาอยากใครด้วย
นะคะมา
แล้วโอ้โหเหมือนตัวเล็กอะบางอ้อ
ค่ะ
พี่เป็นไรอ่ะ
สู้ๆนะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามากเลยอ่ะ นี่กะว่าจะไม่ล้างหน้าแล้วนอนเลยนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวว่าเช้าแล้ว
สิวจะไม่ขึ้น
ขอดองหน้านี้ไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
ชานมหวานจัดเลยเหรอแน็ก
วัดตัดขาอ้อบอก
อันนั้นคือสั่งหวานน้อยเหรอ
แต่มันน้อยแล้วใช่ไหมเหมือนกินต้มน้ำตาลอ่ะ
โอ้
จบชีวิต
มันเป็นอันนั้นน่ะภูเขาไฟอะไรไม่รู้ แสงไฟมันจ้าไปทำไม่ได้ น้ำตาลคาราเมล ไม่นิ่งเลยลูก ไม่นิ่งไม่ได้
มันคือขนไก่แล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนไก่ได้ยังไง แต่จริงๆมันคือปีกนะ
ทำไมบุ๋มไม่มา บุ๋มไปไหนอะ
กลับบ้านพา พี่ผมกลับบ้านแล้ว
โอ้โห
โอ้ทำไมคนอกหักแล้วก็ชอบตัดผม
เอ๊ะ
พรุ่งนี้ไปงานเช้ากันไหม ไปใช่ไหมไปกันไหม
หน้ายิ้ม
ไปไม่น่าได้ไปทำงาน
ทำงานก็ไปลาออกเลย
ปากดี
ลาออกแล้วจะเอาเงินที่ไหนกิน
ใช่ เอากันที่ไหนเลี้ยงลูกอะ
จะเอาเงินที่ไหนเลี้ยง
พอกับลูกเลย
คอมเมนต์ไม่ได้อ่านแล้วมองแต่หน้าลูก โอ้ เหมือนกองทัพเลย
ก็กองทัพจริงๆ
วิ่งไปแบบป้ายไฟอยู่ที่ใครวะ
อยู่ป้ายไฟอยู่โต๊ะ
โอเค
โอ้ย แน็กแล้วดูพี่นิกทำให้ป้ามาบังให้อ่ะ
โอ้โห อย่างดัง
จ้าบจ้าบเสียงร้องเสียงดัง ใครอ่ะจ้าบร้องเสียงดังกับลูก
โอ้ พี่ฟ้าหรือนิชา
อะไรขึ้น
น้องอย่าเดี๋ยวหน้าเป็นมีม
พี่ยิงนั่งหน้านิ่งๆก็เป็นมีมแล้วนะ
ว่าไปหน้างานทันไหมไปพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ไม่ทันแล้วแหละ
เจอนะ ไป
บอกเขาพรุ่งนี้ค่อยไปอะทั้งวัน
แอดพลอยพรุ่งนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าแล้วก็ เจอกันตอนบ่าย ที่บอกว่าเอาหวยอะไม่ใช่วันนี้ชุดแดงเฉยๆ
อ๋อ พวกเราอย่าลืมเตรียมซองแดงนะตรุษจีน
อย่าลืมเตรียมซองแดงนะจ๊ะ
อุ้ยไม่ไป
ไม่ได้ไป
ซองแดงอยู่แต่ข้างในใบเขียวใบไม้
เอาอย่างนั้นปะ อย่างนั้นง่ายนะซอง
เจอกันนะพรุ่งนี้
อย่าลืมนะลูกชอบสีม่วงนะ
อ้าว พลอยเราเจอคนของใจอะป่ะ
แดงแต่ไม่ม่วงก็ไม่
เราเจอคนของใจของพลอยอะ
ใส่ซองแดง
ยืนอยู่ข้างๆเราเนี่ย
แดงไหนดีวะ
แน็กพี่ซอนพลอยนอกใจแน็กแล้ว
เนี่ยแฟน
เราเสียเอกราชอีกแล้ว
เราเสียเอกราชให้รอบมีนาอีกแล้ว
บอกแล้วเจอแน่พี่พลอย
เลยนะวันเนี้ย
เดี๋ยวแน็กรู้มันไม่ทันแล้ว
บอกแล้วบอกแล้วครับ
เจอทั้ง77
คุณเจอแน่
ก็พยายามอดใจนิดนึงนะ
เจอน้องแน็กคนเดียวก็พอแล้ว
ห้ามเนื้อห้ามตัวตัวเองนิดนึงแบบกดใจไว้นิดนึง รักลูกรักลูก
รักลูกรักลูกจำไว้ทุกคน
นี่ไง เตือนใจเนี่ย เตือนใจไว้
อะไรนะอ้อ
อะไรนะอ๋อ จ้า
ดูได้แต่ห้ามไปรักเขา
โอ้ตายรักน้องคนเดียว
น้องไม่
อ๋อสองคน
อย่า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 
หนาวไหมได้เข้าพอกันเปล่า
เข้า
แต่เดินไปเดินมาก็ไม่หนาว เก่งจนปวดฉี่อ่ะ
เก่งที่สุด
ไม่ได้ยินเสียงข้างบ้านนานแล้วว่ากรี๊ดให้ดูหน่อย
เออ อะไรวะ
น้องบอกให้กินให้ดู
เดี๋ยวนี้แมวนะกรี๊ดไม่ค่อย
นึกว่าเหยียบเท้า
ทุกคนคะกลับไปพักผ่อนกันเถอะ นะ
เราไม่นอนพรุ่งนี้เราไม่นอนเราไม่ต้องนอนเราไปรอหน้าชัวร์ดีซีเลย
ไปเจอกันอีกนะคะไปคอนเสิร์ตไหมโอเค
แน็กต่อยพี่ทีได้ไหม
เอาไว้ถ่ายมือให้หน่อยจะชม
ต้องอยู่ตรงนี้ปะ
ไม่ มือถือสั่นไม่ไหวเลยอ่ะ
เข้าใจได้
จะซื้อใหม่ก็ไม่มีตังค์ซื้อ
เข้าใจได้
เจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่เจอ
ไม่เจอ
ตอนเย็นก็ไม่ไป
เฮ้ยไม่ติดมือเอาใหม่
เอาใหม่เอาดิเอาดิ มีการเอาใหม่ด้วยโอ้
แน็กต่อยพี่หน่อย
เอาเลยแรงอีกแรงได้อีกแรงได้อีก
ขอแรงกว่านี้
ขอแบบวันนั้นอ่ะ
วันไหนอ่ะ
โอ้โหบุรีรัมย์มาแอบ
จริงเหรอ
อุ้ย โรคจิต ไอ้โรคจิต ชอบนิยมความรุนแรง
ไปไหนพี่แรงมากเลย
ซันพลอยบอกว่าฝากคิดถึง
502
2502อ่ะ 02 เยอะกว่าแม่แน็กอีก <laughs> เยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ
มามี
ซันพลอยดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ซันพลอยดูไลฟ์อยู่หรือเปล่านะ
พี่บุ๋มไปไหมไปครับแต่กลับไปแล้วซันพลอยเห็นอะไรหรือเปล่าซันพลอย เอ๊ะซันพลอยเห็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โดนแซวอะ แซวจนแบบขี้เกียจแซวนี่แหละถ้าจะเลิก
ไม่กลับบ้านพักผ่อนนะพรุ่งนี้เช้ามาก
บุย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 
แต่เศร้าอ่ะ
โอ้โหเอียงจ้ะ
จอแตกทำอะไรมา
bye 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 เงียบอะไรเขารู้กันทั้งไลฟ์แล้วไอ้พลอย
กลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวไปแกะเพลงต่อก่อน
มีคนหนีกล้องเว้ย ไป เราก็กลับเถอะ
ไหนแล้วอ่ะ
พี่อยู่บ้าป้าเขา
ป.3 อยู่ป.3 นี่
ม.3เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อกลับมาเรียนใหม่ จะไปใส่ชุดเนตรนารี
ต้องต่อยอ่ะต้องต่อยอ่ะเจอสอสอต้องต่อย
เฮ้ยมั่วไม่นอก
เอ๊
อย่าไม่เคยเลย
ใครอ่ะ
ให้ไม่ได้หรอ
เอาไปเลยลูกเอาไปเลย
อะไรอะ
ไปเลยลูกอย่าลืมซองแดงนะแต่เอีย
อะไรวะ
แม่
เอาคืนเอง
รับมาดิ
มีการมันไม่กล้าจับเลย
เราอย่าลืมซองแดงนะน้องชอบ
มีการรับมาดีรับมาดี
พี่ชาร์จมาให้แน็กโดยเฉพาะเลย
งอ
แน็กโดยเฉพาะ 50% ที่เหลืออ้อใช้ ที่เหลือนดด้วย
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใช้
ไม่เคยซุบซิบ power bank นี่บริหาร
ก็เข้าสองเครื่องอยู่
จะถามผมว่า
ซื้ออะไรวะ
คิดว่าน่าจะเข้าไปแฟนมีเสร็จแล้วก็ออกไปซื้อแล้วก็กลับเข้ามาทำไมอ่ะ
ซื้ออะไร ไปแล้วไปแล้วอ๋อ
เต็มเลย เห็นตั้งแต่สะท้อนแว่นแล้ว ซื้อสิ่งนี้อ่ะ แค่ขอ
น้องจะกลับบ้านแล้วทุกคนสอสอ เข้าไลฟ์เต็มเต็มเลยมันเล่นยืนหน้าไลฟ์เอาดิ
แม่
เห็นทั่วประเทศแล้ว เห็นทั่วประเทศแล้วเข้าไลฟ์
พี่แน็กมันรู้ว่าใคร
เดี๋ยว ไม่รู้จะหลบทางไหนแล้ว
ตาแดงแล้วไม่นอน
หอมเลย ไปครับพี่หนึ่งสองสาม
หลักฐานเต็มกล้องชัดเจนหลักฐานชัดเจน
เชฟ มันหายไปเลยนะ
น่ารักยืดเดี๋ยวนี้นี้
ไม่รู้จะหันทางไหนแล้วค่ะคุณคะ ลูกค่อนข้างจะเฟมัส
รองเท้ามาอีกแล้ว
ใครนะ
ดูรองเท้า
อ๋อไปทุกไลฟ์เลยคนที่ดูรองเท้าอ่ะ ต้องไม่อ่าน
มีมาขอดู
ได้
ว่าไงหรือ
ไม่กลัวว่ะ นุชขอร้อง
ข้างหลังว่ะ ระวังข้างหลัง พี่นิกระวังข้างหลังนะพี่นิก
อย่าถอยอย่าถอยห้ามถอย
ลูกบอกว่าห้ามนอกใจห้ามไปไหนนะ
มึงนั่นแหละเมื่อกี้เข้าไลฟ์เลย
ม่วงฟอร์สแน็กสีม่วง
พรุ่งนี้เจอกันนะเปล่านอกใจนะ แค่มองเฉย
หลายละหลายละไปเถอะ ไปเจอไปเจอ พี่กายไม่ได้มาจ้า กายไม่ได้มาจ้า
มันบอกว่ามันจะให้5,000
โอเค โอเค ไปแล้ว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  ค่อนข้างจะเฟมัสนะคะ เปลี่ยนชุดเหรอ ไปเก็บป้ายก่อน ลงไลฟ์ได้ยังทุกคน น้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว อย่างไว
ขอคำตอบหน่อยช้างเสียงพูคืออะไร
อะไรนะ
ช้างเสียงพูคืออะไร
ไม่มี
น้องไปแล้ว น้องลงลิฟต์บ๊ายบาย
พี่ขวัญกลับแล้วนะครับสวัสดี
ยังกลับมาบ๊ายบาย โคตรน่ารักเห็นปะ ไปแล้วแน็กไปแล้วงั้นลงไลฟ์แล้วนะคะ ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีแอดมินไป sound check แต่ว่ามันถ่ายให้ดูไม่ได้แต่ถ่ายบรรยากาศได้อยู่